หยังล่ะ
ย่ำบักทั่วผู้ใส่ไข่หำอบต
โอ้ย
อันละเบิงแต่งตัวสวยๆงามๆเนี่ยเสียผู้บ่าวไปเล่น สูจักเสียบ่ยับไปหัวหนัวหัวสวนเนี่ยน่ะ
บ่มีดอกประตูม
เอามาสวดแต่ผู้ดีปะนี่ก็ว่ามีผู้บ่าว บัดกูว่าสัญญางไปมองไหนบังสินกูขาดเพียงผัวผู้บ่าวสักหน่อยไรเสื่องกู
บ่แม่นหมากัดบ่นั่น
มากัดจังไหนว่าถ้าเขาเห็นกูย่างกายไปจังสิผู้บ่าวสักหน่อยขอเงินซื้อเหล้าบึ้มบึ้ม
โอ้
กูเล่นหลบเขากูมีเงินให้เขาของน้ำมาจับสินกูขาดผัว
ยเนาะ
มันเจ้าใส่สุดอีหยังอ่ะน่ะ
สุดยินตัว
สุดจีนที่ไปใส่
เอาอีหลามึงอย่าสไปถามกูโง่ๆงานนครพนมเดี๋ยวนี้งานกำลังสิมีงานตุ๊ดจีนกูใส่หลัดเลยกูสิไปขอสมัครเล่นน้ำเพลินหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสูเนี่ย
ประตูม พาไปซื้อเสื้อกันหนาวเด้อมันเข้าหน้าหนาวเลยเด้นี่
เอาแมนตัวละเนาะ
ก็แม่นแล้วน้องก็บ่มีจักคนแม่เสื้อแม่มีแต่ปีกไก่นุ่งบ่ได้ดอก
เดี๋ยวถ้าขายบักพริกได้กูเรียนยิ้วได้เมื่อไหร่กูสิพาสูเนี่ยหาซื้อสิ่งสูต้องการได้เลย
บักพริกงามงามก็สิได้หลายบาทอยู่ดอก
แต่ว่ากูมึงคือพ่อหวนขึ้นความหลังบ่
โอ้ยบ่อยากเว้า
มึงคือหวนขึ้นความหลังบ้านยามึงบ่
คิดฮอดอยู่
กูนั่งคิดบ้างแล้วเนี่ยยามกูเห็นหน้าบักกันเนี่ยหน้าลูกมึงเนี่ย กูว่ายามึงนี่ บ่อยากให้มึงอยู่เฮียนกูว่ากันแกล้งเฮาคักๆ
แม่ป่ามาคิดคือไหมค่ำแท้
เอามึงก็คิดติค่ำ
คิดคือกันแล้วเนาะ
อีนี่มึงคิดว่านี่
คิดละเนาะ
โอ้ หนึ่งคิดสองคิดสามคิดสี่คิด
แมนแท้
หัวคิดสี่คนเฮาคิดคือกัน แต่ว่า เฮามาอยู่พี่เฮาก็บ่ต้องอึดคือกันแม่นบ่
แมนอยู่ป่า
เดี๋ยวนี้บ่อึดเดี๋ยวอึดดิอึดกิน ปลาน้ำโขงเดี๋ยวนี้น้ำกำลังขึ้นยิ่งสูงไม่เหตุเกษตรกรอุ้ยเศรษฐกิจพอเพียงของพอหลวงเฮาที่เพิ่นดำรัสตรัสสร้างไว้เฮาเฮ็ดไร่ตามขายได้ส่งออกเป็นสินค้าโอท็อประดับตำบลเลย
นี่แม่นอีหลีแม่นอีหลีเนาะ
เฮาบ่ต้องไปง้อบ้านเก่าเมียงหลังเออากาศดีๆจังสี่มื้อนี้มื้อคืนกูกับฝันอยู่ได้ล่ะล่ะ
ฝันจังไดแม่ป้า
เอ้ยฝันกับฝันว่าได้กินทอดไข่ใส่หม้อหนึ่ง
โอ้ย
เหงา
ทอดไข่ใส่หม้อหนึ่งจังไดเดี๋ยวนี้
มันสิเป็นร่างบ่สุว่า หม้อหนึ่งมันกลดำ
ร่างอีหยังล่ะหึ
ทอดไข่ใส่หม้อหนึ่งก็กินยากยากดอก
มันทอดได้อยู่ติ
มันก็บ่ได้นะแต่ว่ากูฝัน
โอ้ย
บางทีหามือกูยังฝันเตะหัวตัว
ฝันว่าจังไหน
เอ้ยฝันว่าได้จูบปากกับแก
ว้าย
วายเป็นตาย่านแท้
กูว่าสิตีเสเลข39หรือ97นี่แหละมันสิแมนบ่บู
โอ้ย ฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะเจ้าก็ได้
ไอ้ร้อย
บักน้อยๆนี่ก็ค่อยแข็งกินดีดีดี
ไอ้ร้อย
โอ้ยอยู่นำแม่ป้า
กูว่าให้มันไปใส่ดอกขันมันเป็นบ่าวไม้เนี่ยกูว่าให้มันไปเฮ็ดงานซ้ำ
เว้ายากบ่นี่
ไอ้ร้อยครับ
กูเสียบ่ให้มันไปเฮ็ดงานเลย
ไม่ยังละ
โอ้ผมเมื่อยเลยเด้ไอ้ร้อย
โอ้ยกันไงล่ะมันไก่เนาะ
เอาเสียงผู้ใด
ปวดขากับพองกันโอ้ผมคือท้อแท้บุไอ้ลอย
เสียงผู้ใดวะ
คันท่อมันสิพ่อลูกพ่อเมียหรือ
เจ้าลงยางไปเบิ่งดูล่ะประตู
ปาดเป็นน้ำเจ้าละ
เอา
เอา
บอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวารถตรงมาจนฮอดเพียเห็นบ่
เสียงไผ่น้ออยู่แต่ลางเฮียนอยู่หัวเฮียนนั่นน่ะ
ก็หูจักกี่ตัวว่ากูเรียนปึกเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าใกล้เดี๋ยวละ
ใกล้แล้วบ่ไอ้
นี่ถามว่าไอ้เถ่าๆอยู่ร้านค้านี่เราเมาเหล่าอยู่หัน
อ่อนคนเมื่อกี้นั่นน่ะ
โอ้
โอ้ยมันเสียได้บ่ล่ะ
แล้ววะ เอา กะดีก็ไม่มีคนบอกทางด้วยเหรอไอ้ว่า
เออเอา
เอา
เราว่าอีกสองสามหลัง
ลองมึงไอ้ สองสามหลัง
ก็พ่อดอกอยู่ถึงหมอแล้วว่า
โอ้ยว่าเป็นหลังนี่บ่ไอ้
หมอปลายา
นี่ละนี่ละ
ใส่
เออมันยิ้ม
รถนะ
ให้อีหลาอุ้มเปียง
ดีๆตัว
พูด
อีหลาอุ้มมันแหม
นะนะ พูดอยู่ถึงโน้นเนี่ย
ยังวะ
โอ้
เห็นแต่หลังคามุงหญ้าแกมป้าเหลี่ยมแมบแมบอยู่
จ้าจ้า
หลังนี่แท้ๆละไอ้ผมว่า
ลูกบักหมาน้อย
เนียน เอาจังซี่
เฮ้ย
ไอ้ผู้ใหญ่ก็มูไอ้ที่เขาไปถามมึงก่อน
กินตำบักทั่วแบบฉัน
อันสั่นไอ้เข้าไปถามมาก่อนได้เด้อ
คำใหญ่ๆ
หามีอันตรายส่งเสียงสูงเรียนทันทีเด้อ
ขันถ้ามีเสียงอันตรายแล่นทันทีวะติ
แมน
โอเคครับไอ้
เอาเสียงไผ่น้อยโซเลกันยังอยู่หันคันเป็นเสียงคนนี่มาทางนี้เสียงผีไอ้ไก่แห้งเด้อ
มีคนอยู่มีคนอยู่
มีคนอยู่
ยูฮู
เอา คือจำ
เฮ้ย
เอ้ยแม่นเสียงไผ่
อันนี้หลังนี่มีหมาอยู่บ่
บ่มีแตะคน
เอา ไอ้นี่บ่มีหมา คันมีหมาย่านมันกัด
เมียน
คนนี่ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
โอ้ยกระเทย
โอ้ย
เอ๊ะกระเทยนี่กัดบ่เนาะ
กัดบ่ได้
เป็นหยัง
กระเทยเนี่ยบ่กล้ากัดคนดอกมันสิเสียศักดิ์ศรีกระเทย
ดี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 
ดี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 
คันว่ากัดอะไรเฮ็ดจังไหนเนี่ย
บ่เห็นอีหยังจากแน่ดอกอย่าเบาต่อแหลอยู่หันขันแม่นคนขึ้นมาพี่ขันแม่นฉีกก็ม้อยกูสิลงไปเหยียบโบกข้อตายคาเฮียนนี่
ใครอยู่ ใครมันดูดเนี่ยเขาอีตกใจ
เสียงไผแล้วนั่นน่ะ
ตกไก่เลยเห็นบ่
เอากระเสียงเจ้าของนี่นะ
เอาเจ้าของละแม่นไผ
เอากระทั้งนี้ล่ะฮือ
ทั้งนี้ละแม่นผู้ใด
ทั้งนี้กับเจ้าของอะไรฮือ
เอามาว่าวนไปวนมาคือไก่ต่อตุ๊ดแท้
เอา เป็นจังไดใกล้ตอดตดอ่ะ
เอา มันบ่มีตอนมันถือแต่กินมันก็เต้นเสียกหน้าสวกหลังเงินตัวเห็นบ่ค่อยยังง่าสุลวกเสลียกอยู่นั่นน่ะ
ว่าโสภาไอ้เขาไปเบิ่งเขาได้ล่ะ
เขาไปเบิ่งด้วยไอ้ไปลอง
เอาสิ
ใครแม่นผู้เฒ่าผู้หญิงนี่
เบิ่งด้วย
ไอ้สิตีแบบบ่หูเลี้ยงเลย
ให้มึงอุ้มลูกไว้กูสิเขาไปเบิ่งเอา
เอามาไว้เอามาไว้
ไปเบิ่งดูแม่ป้าแม่นผู้ใดมา
ให้อีไหมครับอุ้มก็ได้
ระวังตัว
มาให้แม่ค้า
กูสิย่างไปเบิ่ง
ดี
อุ้มหลานก็ได้
มันก็น่าเป็นผู้ใดวะ
อืม
โอ้ยแม่นผู้ใดน้อนี่น้อ
จ้า
ว้าย
ไหว
ว้าย ไผนี่
เอา เจ้าเป็นไผนี่
เอามาคืออีคิวสั่งแท้
มาถามว่าเจ้าเป็นไผ
ปืน
เยี่ยง
แม่นหยังเนี่ย
เอาบู้จากของดีคน
ของดี ปืน สู กูสิพาสุรวย
อีหยังแม่ป้า
ยังอีกละ
กูสิพาสุรวยแท้
ยังไงลอย
แม่นยังแม่นยัง
แน่นอนเลย
อยู่ซื่อๆกับสิรวยต
กูพ่อแล้วโตสิพาเขารวยมันมาเฮียนเขาเอง
ี อีหลีติแม่ป้า
ให้น้ำนี่ดู
เออ เฮ้ย
ผู้ใดล่ะบัดนี้
ข่อยสิเอาเลขน้ำเจ้า
ข่อยว่าแม่นคนบอกเลขนี่ล่ะ
อุ้ย
เอา
ขอโทษค่ะงวดนี้โตไหนคะ
เอา คือว่าจังซั่น
จากผู้ใดมาเนาะแม่ป้ากัน
นี่ตีมองกันเอาเลขอ่ะ
กะดีตัว
รูปลองเบิ่งดูหามันหมาน
สะเบิง โอ้ย มึงห้องหาพองจี
ใส่อยู่นะ
เลขสิบ่ขืนเลขสิบ่ขืน
เห็นโตใดเห็นโตใด
โอ้ เอา เห็นตัวไหนบ้าเนี่ย
เออ
60กับบ่แมน
โตใดสั่น
96ที่เหงือ กูทุ่มแม่มันลูกเดียวล่ะกูเห็นบ่ของดีแล้ว
หยุด
ไม่ย่าง
มองนี่มันบ่แม่นมองคอเลขเนาะ
ไม่แม่นบอกขออย่าง
แม่ป้านี่จักอิหยัง
มองคอลูกตัวนี้
ร้าน
เอาข่อยคืออยากได้แต่ข่อยอยากได้คนทบวชจูงข่อย
อุ้ยตาย ว่ามองคอลูกก็สิคอลูกอีกละเจ้าอยากได้ลูก
เฮ็ด โอ้ยข่อยย่านว่ามีผู้บวชจูงข่อยไหม
มี
ข่อยขอเนี่ย
เอา อธิษฐานลูกขึ้นอธิษฐานกองก้นเอา
ให้ก่อก้นเอาบ่
อธิษฐานกองก้นเอาจังได้
โอ้ตี
จะได้ลูกแฝดบ่
อุ้ยเอาสองคนแหละยิ่งหนึ่งไส้หนึ่ง
อธิษฐานกั้นใจอธิษฐานเอา
เออ อีหลีเนี่ย
โอ้ยเขาจะตัวคนเป็นเลยเนาะ
ให้เฮ็ดจังไดก่อ
กองก้นแล้วก็อธิษฐานเอาตัว
โอ้ตีกองก็สันสาธุเด้อขอจากสองคนเด้อพ่อได้บวชจูงย่ำเถ่าย่ำเจ
โอ้ย
คนอย่างเหมือนคักนี่
ทำไมถึงทำกับฉันได
บอกให้ไปถามก็บ่ได้รู้เรื่อง
้ ป้า
เจ้าเฮ็ดหยังเล่า
โอ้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  โอ้
นั่น
ตัว
นั่น
เอา
ใหญ่เนี่ยล่ะ
เจ้าเป็นอีหยังแม่ป้า
เส้นประสาทหีกูพลิก
ว้า
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ตัวม
เออ
จะจำข่อยบ่ได้อีดีทีเดียวนี้
ไผ่
เอากระจ้าเอ็มร้อยนี่
เอาแม่นไอ้หลีตานี่
เอ็มร้อยไฟสูงเนี่ย
เอาบักขากินข้อมึงเอ้ยกูเรื่องเบิ่งหน้า เอาแม่หยังระบาดนี่
โอ้ ตบคักตบแน่เถอะเดี๋ยวนี้
เอาตบควายมึงสิมีความรู้สึกหรือ
โอ้เมียนอีเดีย
ไปจังไหนมาจังไหน
โอ้อันตู้ข่อยมานครพนมเนี่ย
แมน
ข่อยพาน้องสายเขามาน้ำหาเมีย
น้องไส้ใส่
เอ้าก็จำน้องสายไม่ได้ติดนี่
ผู้ใด
เอากับบักชานใช้นั่นนี่
บักแสนชัยท่านชัยนั่นน่ะ
โอ้บักแสนใช้นั่นน่ะ
บักหนึ่งกับบักชานชัยบักหนึ่งกับบักแสนชัย
บักแสนใช้จ้าเสียงใส
มึงอย่ามาเว้า
ไปยัง
มันตายไปตอนไปทหารมึงจะพาผีมาเฮี้ยนกูเด้อกูบ่รับ
เอาตายแนวใดเอียก
เอา ก็ว่าบักแสนชัยต้องไปตายยุบไปรบทหารผุนเม
ผู้ใดว่าแต่เอิง
โอ้ยกะเมียมันนั่นแหละกะเมียป้ามันนั่นน่ะ
ว่าบักแสนใช้นี่ตาย
แมน
มีงบาดนี่น้องคอย
พวกข่อยเนี่ยก็จังได้มาอยู่เพีย เขตนครพนมเพีย มาปลูกผักปลูกหญ้าทำมาหากินว่างานศพแล้วมือใดแม่ยายจำปาก็แม่ยายโสภาว่าสิมาหับตัวข่อยนี่ขึ้น
นี่
ถ้าสันตัวลอย
ข้าท่านพ่อเสียข่อยเจ้าจะไป ทายุนี้
ไปเอิญมาบังดูขันมันพันไตหรือ
แสน
ครับ
เพิ่นมาตัวตายเลยไหมล่ะ
โอ้ยตายแบบไหนเดี๋ยวนี้ไอ้
เว้ยจักแต่ว่าพ่อจะตุ้มแล้ว
พ่อจะตุ้มแล้วบ่
ไปหาบังดู
โอ้ยลองขอไปหาบังเราก่อน
ไป
ป้าตุ้ม
สาธุเด้อ
ป้าตุ้ม
เอ้ย
สวัสดีครับป้าตุ้ม
ความสุขมีแก่เจ้าความเดาเป็นของผู้เบิง
ไปยังคือส่งตกใจแท้ป้าตุ้ม
เอากระว่าโตตายแล้วเนาะ
ตายอยู่ไสเดี๋ยวนี้ป้าตุ้ม
เอาสิเพื่อความมั่นใจ แม่ป้าสิค้ำคิงโตเบิงทุกส่วนล่าง
เอา
ถ้าคิงเย็นจะจ้อยคือตาย
บ่ท่านตายได้ป้าตุ้ม
ถ้าคิงยังอุ่นๆแสดงว่าบ่ตาย ถ้าเบิง คำแรกจะคำมาแต่หน้าผาก
อุ่นบ่ป้าตุ้ม
อุ่นอยู่ตัวล่ะเอา อุ่น
อุ่นบ่ป้าตุ้ม
เอา แสน
วางไหนป้าตุ้ม โอ้ย
เอามันเอาหมองนี้มึงแสดงว่าแม่มยังคือสูงมือกูดี
โอ้ยเนาะเจ้านี่ก็เลย
แสดงว่าบ่ตาย
บ่ท่านตายดอกป้าตุ้ม
แสนแสนแสนมึงตีแสน
ผมนี่ละป้าตุ้มผมนี่ละโอ้ยเจ้านี่ก็เลย
มึงตีแสน
ผมคักๆนี่ละป้าตุ้ม
เอ้ยกูอยากหัวเด้เว้ยหัวแต่เศร้าจนกระทั่งถึงเพนหัวแต่เพ่งเดือนสามจะทอดแหมเดือนเก่า
ดีใจครับ
ดีใจแห้งไหล
ว่าจังไหนเลยป้าตุ้ม
โอ้ยลา
ผู้ใดมา
ป้าผู้ใดมา
ผู้เคยมีแห้งกับมึงนั่นล่ะ
ผู้ใดผู้เคยมีแห้งน่ะนะ
แสนชัยมา
ผีหลอก
เอาเป็น พี่หลอกจังไหนคนเต็มๆบักท่านไส้กับแม่บักแสนไส้กับมา
เราตายแล้วเราก็เป็นผีหลอกตุ้มแม่ป้า
เย่คำเบิงเบิดแนวอุ่นหุ่มหุ่มคือเฮาธรรมดาบ่ตายมึงอย่าหยาดเขามาหามันเลย
บ่
เอา
ยาน
อีแหงมึงสิยานให้หยังมึงคัดไอ้ยานมึงสิมีแห้งจักเจียตี
ผีหลอกมันนี่เนาะมันบ่แม่นคนเนาะ
กูสิจัดสถานที่นางลงท่าน
ครับ
เขา
โอ้ย
โอ้ยบักท่านเป็นบักพุ่นกูหลงเอาแสนนางลง
ลำไพ่ลำไพ่น้องลาจำไม่ได้บ่นี่น้องลา
เอานางเว้ากัน อีนั่นก็อุ้มลูกยุบพุ่นให้เขาเว้ากันเขานางเบิ่ง
ไอ้พ่อตายได้เดี๋ยวนี้น้องลา
ไอ้แสน
ลำไพ่
ไอ้แสนใจ
ลำไพ่น้องลา
โอ้
เป็นจังไงเดี๋ยวนี้น้องลา
ไอ้บ่ทันตายติไอ้
ไอ้บ่ทันตายดอกน้องลา
มันแม่นอีหลีบ่นี่
เป็นความจริงแหละน้องลาไอ้บ่ทันตาย
มาใหม่ๆมึงห่อนบ่บอกกันเนี่ย
เป็นจังไงเดี๋ยวนี้น้องลา
ยังมาตายอีหลีบ่
ลำไพว่ามันอายตายแล้วแม่
เป็นอย่างลำไพ่ก็มาไอ้ตายเดี๋ยวนี้น้องลา
มียานละว่าเนาะละว่าอายตายแล้ว
ลำไพ่
อายบ่ทันตายอีหลี
ไอ้บ่ทันตาย เป็นจังไงน้องลาอยู่ดีสบายบ่
โอ้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ลำไพดีใจหลาย
ไอ้ก็ดีใจลำไพ
ลำไพกอดลัดลาง
โอ้ยกูอ่อนซ้อน
นึกว่านางฝัน
นางบ่ได้ฝันดอกน้องลา
บ่ตายดอกละ
ลำไพบ่ได้ฝันเป็นบ่
ลำไพบ่ได้ฝันน้องลา
กะทันหันไว้ว่า บ่พอเขา จอย
โอ้ยกูคือเห็นข้าแม่จำป่าอะไรกูหนีได้นอแม่นความกูคิดเบิด
ไอ้คิดหัวเลย
แสนใจเอ้ยเมียเบิดวางหัวใจสิ้น รวมฟ้าดินปงสู้ยาง
ว่าบันนันเตียน้องลา
ตั้งแต่ผัวหนีห่างบ่เคยได้พบพ่อเพียงว่าแต่ตาย
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
แม่น
ทวนคืนหลังจากนาคมเกียรติหายให้ไอแนวใด ว่าผัว ไปแล้วลบ เอาตายบ่ยัง ลาง
อันนี้แม่เราเป็นคนยังสันเดียน้องลา
กูเหลือใจไม่ใช่จำปาตัวกู
เมียกับทางเทิงให้เหลือใจ บ่ได้ สั่ง
โอ้ยแม่คือเป็นคนยังเสียวะ
กูคิดไว้ความใดถือเบิด
หอบเอาความอุกอัง ยาให้คืนสู่บ้าน พา ทองดอกเอียว
ของใหญ่ๆขี้เรือมาเลยบ่น้องลา
ที่ไหนขี้เรียกแม่มแต่กูขี่รถตัวเห็นว่าบ้านอยู่รถทานพนมกูก็บ่ยอมขี่แล้วเรียกกูอย่ามันหล่มตาย
ไม่ได้ พอแต่มาหอดบ้านประมาณ4 วันถึง ไอมานอนควรค้าง บ่มีคน
บันนั้นเตียน้องลา
อย่าห้องอย่าให้ละล่ะ
เงินบ่มีพอเสียวสลึงเดียวบ่ข้างไทย
เงินบ่มีจักบาทบ่น้องลา
บ่มีจักบาทดอกอาย
ผมมาคิดน้ำเมียผมเถอะ
กระตนฮะ
อนาคตแม่ใหม่ อาศัยได้พี่น้อง
ยายต้มกับขี้ไล่บ่คอย
มาช่วย ดอกจัง
จังได
ยัง
จังไดว่ากูสิไล่ คำว่าแม่นกูนี่มันตายไปเบิดสักกะโยมันละต้นนั่น
พี่เอ
น้องว่ามีเงินใส่ก็บ่ไปหาให้
๋ ย
กูก็มาปลูกว่าพี่ขายอยู่เหนือลอย
เป็นจังไดก็น้องลาบอกให้ไอ้ฟังแกงๆมึงเถอะน้องลา
ไม่ยาปะเนลำไปมาอยู่บ้าน เป็นว่าพี่แสนตายว่าสั้น
ปาน
พอลำไปมาอยู่บ้าน กับมีแม่ปลาตุ่มนั่นล่ะกับน้องสองคนนี่ซอยเบิงซอยแง่ ขันสันลำไพ่คือเสียดอย่างบ่ไหวดอก
กูลำบาก กูลำบากหลาย
ไอ้แสน
ปาดประตุมผมขอบคุณหลายๆเด้อประตุมที่เบิ่งลูกเบิ่งเมียผม
ไม่ต้องขอบคุณกูดอกมาขอบคุณเมียมึงเลี้ยงลูกมึงให้มันใหญ่นั่นนะ
นี่ลูกของเฮาอาย
กูจะไปหาเป็นกะลีดอกมาเดี๋ยวกูจะไปหาเมียกูเมียกูล่ากู
เอา
กำลังเป็นตาฮักเลย
ลานางเอ๋ย หยุดเสียใจซะเด้อน้อง แล้วไป
จ๋า
ไอ้สิมาอยู่นอน้ำกัน ไอ้บ่ไปดอกทางใด ห่างไกลดอกไหลน้อง
มึงคือคำบอกมึงเด้อ มึงอย่าฟังคมแม่มึงเด้อ
ไอ้สิพรเพียรเลี้ยงลูกชายเฮาให้มันใหญ่
มาอยู่เวลาจะตูม
เมียคนเดียวคือลำไพ ไอ้บ่ใจลอยเล่เพ มังดอกหางนี้ สวรรค์เฮาดอกหานี้ บ่กล้าเบียงอีกที่สองเจ้าอย่ามองคันลอยลา พี่นี่มา นอเคียงไกล ไอ้สิมาเนาสางผู้เตยนอเกยลัน ไกลจากมันปวนปัน มาสานฝัน คักแล้ว คำแก้วอีแม่เพง
เหลือตัวนี้
นี่โน
มึงกับมาส่งข่าวกูจะเกีย
น้องลา
จ๋า
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปไอ้สิบ่ไปใส่แล้วไอ้สิอยู่น้ำกันกับน้องที่นี้แหละน้องลา
จ้าอาย
ไอ้สัญญาเด้อน้องลาเด้อ
เอาสิบ่ทอติมกันเด้อไอแสนใจ
ประตุม แต่ว่าหมวดผมพากันมายังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมีเลยประตุม
เอา
ดีใจน้ำเด้อเอื้อย
เขาจังไหนฮะเนี่ยกูขึ้นในเพชรตะสะพอตู
เอา ทุกคนเป็นไทยแขกแต่ทุกคนสแต็กหยัง
เดี๋ยวแต่เขาเปียก
เอา
เอาละ
ข้าวเปียกเคยกินได้อยู่
กินแบบใดประตุม
โอ้ยมึงจะกินแบบนั้นบักฮาสูดใส่มึง
บ่ยากจากน้อย
เฮ็ดจังได
เขาครัวเขาต้องแจกกินกันเลยตัว
กินน้ำกันเลยเด้อน้องลาเด้อ
โอ้หัวคิดดีเป็นคนจี้ขี่นะมึงนี่เนาะ
เคยกินอยู่
โอ้ตี <laughs> ไม่ยากเลย
เดี๋ยวไป
เอาจังสิ
เอาจังไหนยายตุ้ม
เสียนไทยเอ้ย
ครับ
ซ่านเอ้ย
แมน
ลอยเอ้ย
โดย
เอาโดยนี่หมายความว่าไง
บ่รู้อะไรแต่เด็กน้อยเขาเว้ากัน
โอ้ยปากกากินความเงยกวนสิมีที่ไปที่มา
บ่
โอ้ยเจ้าก็เลย
เมื่อสุมาหอดเฮียนหอดซ่าน กูก็ดีอกดีใจ
ดีใจบ่
กูเห็นบักแสนขึ้นมาหาอีลำไพ่กูก็น้ำตาออกกูภูมิใจแล้วกูดีใจว่าเป็นกูเสียใจเด้กูดีใจน้ำตากูออกกูเห็นน้องเห็นหนุ่งขึ้นมาหากันกูเห็นน้องเห็นหนุ่งมาตุ่มลูกตุ่มเต้า
วันนี้เราเขาที่พากันเฮ็ดกันสร้าง
กูเหลือใจแห้งกูขึ้นไปย้อนอดีตขึ้นหาแม่ของบักกันเนี่ย
ที่
ไม่ใช่โสภากับแม่ยี่จำปา ด่ากูไปทั่วทีมเสียไรน้องกูนี่คือหมูคือหมานี่
มันผ่านแล้วล่ะแม่
มีน้ำซ้ำกูได้ยินข่าวว่าไปขอหอดลูกเศรษฐีผู้นั้นมาเป็นลูกไผ่
เราก็หวังดีกับลูกชายเราต้องยายตุ้ม
หวังดีแล้วลูกชายน่ะมันมมเขาตัวล่ะ
บ่ล่ะ
คันบ่มมมากมือนี้เอาจังสี
เอาจังได
มันสิคำสิมืดแล้ว เขานอนพักผ่อนในเฮียน มึง อีไพ่ บักแสน
ครับประตุ้ม
สู้กับเป็นผัวเป็นเมียกันสู้อยู่น้ำกัน
ครับ
อีนี่เป็นสาว ให้ไปอยู่แต่ส่วนสู
จ้า
บักอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยายตุ้มเดี๋ยว
ฮะ
ข่อยบ่ได้อยู่นะพวกเจ้าโดนเด้นี่
มึงไปใส่
เอาผู้บังคับบัญชาเก้านั่นหลายมาบอกว่ามีงานด่วน
เอามึงสิกลับขึ้นไปอีกอ่ะ
ข่อยจะกลับไปรับราชการจ้ะเนาะ
ไปเลยแต่ว่าบักอันนี้เอาไว้น้ำกู
บ่ให้ไปน้ำตี
บอกกูมีความหมายกูเสียไว้
แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ้างตำแหน่งเดียวท่านละ
เออ
ข้าฉันข่อยจะไปเด้อยายตุ้มเด้อ
กูเสียเอาบักนี้ไว้น้ำกู
เอาไว้ให้ดัง
กูไปแต่เป็นผัวกู
โอ้ย
จังได
ว่าแรกนิสัยเก่านะเจ้า
มึงบ่รู้จักหยังตี
นี่ยัง
มึงสิว่ากูเฒ่าแม่นบ่มึงห้องนี่
ว่าเฒ่าในผมลายสี
มึงได้ยินโบราณเว้าบ่
ว่าจังไหนยายตุ้ม
เฒ่าเฒ่านี่คิดอยากกินแกงหนัง
แมน
หัวใจยั่งอยากได้ผัวเด็กน้อย
ว้าย
เพราะฉะนั้นกูเอาบักนี้
ค่อยกระเด็กน้อย
มึงอย่ามาเว้ารุ่นมึงตายว่าตายกูก็เผา เวลาเตรียมตัว
นะ
ครับ
ฉันได้จะกลับไปหาอีแม่ก็เด้อ
แล้วบังรับบังนอน
เจ้าได้กลับขึ้นมาหาแม่คุณบอยร้อย
เพราะว่าผู้การมันส่งข่าวมาว่าจะได้รับราชการ
อ๋อ
ไอ้ตัวได้กลับขึ้นค่ายก่อนแล้วยายตุ้มเด้อ
มึงจะไปแล้วนี่ตี
ฝากน้องหน่อยเด้อล่ะ
เออ
ลำไป
จ้า
อาจารย์ไปเด้อยายตุ้มเด้อ
ไป โอ้ยบอกกูไม่เฮ็ดดอก
พี่ยัง
มันบ่คือเด็กหน่อยเฮ็ด รุ่นนี้มันไก่สิพ่อวานเขาตกแตกอ้อมแม่มแล้วกูบ่กล้า
หยอกกันอยู่นั่นล่ะมุเจ้านั่นน่ะ
เอา
เอามึงสมาเว้าดูเถอะบักนี้แม่งไปเถอะแม่
โอ้ย
จ้า
โ
โชคดีได้อลอยเด้อ
ไปเตรียมตัว
ประตุมขอบคุณหลายๆเด้อประตุมเด้อ
กูเลี้ยงดีแล้วล่ะลูกน้องนุ่งเนี่ย
ขอไข่แป๋วเป็นแนวรวม สำรวมลงเยี่ยมยัง ภาคควรตั้งใจฟังเป็นพลังจังแผ่นฟ้ายังกล้าหนออ่านพร โอ้ยแฟนเอ๋ยถือว่าเย็นและหอน สิลงบอนให้พรเขียน เป้ชัยศิริมาเรียนบ่เปลี่ยนคำพะไม้มัง โอ้ยแฟนเอ๋ยขันสิจางให้จางน้ำใจแฟนชมอย่าจางเติม สัมพันธ์เก่าบ่เคยลืมจะลึกถึงทุกบาทเก่า ข้าวได้ ดอกห่วมเฮือน นี่น้อม
โอ้เอ๋ยชอกช้ำระกำจิต รักคนผิดยิ่งคิดยิ่งมันมองแต่เดี๋ยวนี้พี่มีหญิงอื่นคลองโอ้ตะน้องชอกช้ำระกำใจ สายลังลาบ่มันป่าน้ำมูมันไหลตายแต่สู้ผู้อาซ่อนบ่มี รักทางมีเกิดหรือดีกลายเป็นเศร้า รอยรักเก่าตามใจให้ชะงนเราเคยนั่งคุยกันข้างกองโพนหน้ารู้ตนเจ้าของลองคิดดูใช้หลายสู่หลายแฟนหน้านายใช้มักเว้าเล่นเล่นว่าเป็นแก้วแก่นใจ มักบ่ได้ก็แล้วแต่สิงโตใช้บ่งูมาหา ได้แต่นอนระทมกลุ่มเอ
เกิดมาน้องเป็นสาวดังเหียนนิสัยบ่เพียนธรรมดาธรรมดา เป็นจังสีตั้งแต่กำเนิดเกิดมาทุกอย่างนั้นนะธรรมดาธรรมดา เกิดมาจมูกน้องไม่เคยดุงแต่เอวองค์ชวนทรงชวนฝัน หุ่นน้องดีหัวบานแต่ที่สำคัญมันมาเสียที่ดัง หากพี่รักไม่ต้องดูเรือนร่าง ส่วนกลางพี่จ๋าอย่าชัง หุ่นน้องดีแต่มาเสียที่ดังพี่จ๋าอย่าชังสาวงามจมูกแบน หากพี่รักไม่ต้องดูส่วนสัตว์ ถ้าไม่ขาดก็ชวนน้องไปควงแขนต้องการสาวดังแม่ไปเป็นแฟน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่